ครับสวัสดีครับ กับรายการ GCS บ้านครูแปรงซึ่งห่างหายไปพอสมควรในช่วงนี้ซึ่งได้เหตุจำเป็นประการนะครับบางประการซึ่งต่อไปนี้เราคิดว่าเราจะพยายามทำให้ต่อเนื่องตามคำเรียกร้องของท่านผู้ชมทางบ้านนะครับซึ่ง ช่วงที่ทำไปก็มีคนสนใจมากมายนะครับทั่วโลกว่าได้นะครับทีนี้ก็มีปัญหาคำถามเข้ามา คาในสต็อกเรามากมายเช่นกันคำถามแรกคือถ้าเกิดไปเที่ยวกลางคืนแล้วไปตามผับตามบาร์แล้วมีปัญหาถูกคนจับคอเสื้อทำร้ายจะทำอย่างไรนะครับวันนี้จะมีคำตอบของ GCS นะครับว่าจะทำอย่างไรกับปัญหานี้นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มนะ ลองสาธิตหรือฝึกให้ดูวิธีการแก้เกมว่า เขาจับคอเสื้อกระชากจะทำร้ายเราทำยังไงเดี๋ยวลองกับพี่แชมป์ก่อนนะครับเดี๋ยวลงก่อนนะครับ หรือว่าถ้าคนฝึกแล้วเป็นจะทำยังไงนะครับวิธีการนะครับ เนี่ยเห็นไหมคนจับคอเสื้อมีกรณีจับแล้วดึงกระชากแล้วก็มีชากไปหาก็มีนะครับมีวิธีการแก้มาถึงจะหักจะล็อกได้หมดแต่ไม่พูดตรงนี้เอาง่ายๆสำหรับคนที่เป็นก่อนมัน อันดับแรกเขาจับเขาตบมาหาเราเราปิดก่อนเลยปิดก่อนเลยนะครับปิดง่ายๆคือจับหูปิดเนี่ยนะครับเนี่ยแต่ให้ปิดหูจับปิดก่อนแต่พอใช้จริงเราจะให้ก้าวไปหาเขาเพราะปิดครั้งแรกอาจจะกระเด็นได้เพราะแรงมันเยอะแรงตบแรงต่อยอาจจะเยอะมากกระเด็นปั๊บเนี่ยเราเสียหลักลูกอื่นเสียหลักได้ถ้าไม่เป็นนะครับมันให้ก้าวก็หาเลยก้าวหาก็ก้าวก็หาเลยให้ก้าวก็หาผมเลยนะครับมืออย่างนี้นะครับ ถ้าเราก้าวถูกวิธีนะครับดูนะครับหน้าเรียบร้อยแล้วจมูกหักเรียบร้อยแน่นอนต้องตามต้องซ้ำไม่ซ้ำนะครับแต่ตอนสาธิตอาจจะเอาตรงนี้พอนะครับเพราะเราไม่มีเครื่องป้องกันนะครับนะแล้วต่อเนื่องนะครับพอก้าวขาก็ตบลงเลยครับตบลงก็ฟันตบนะครับ ทำช้าๆแล้วกันเดี๋ยวจะทำเร็วขึ้นนะครับเริ่มตบพับทั่วทั่วเนี่ยให้ต่อเนื่องกระตุกให้เร็วให้แรงมันจะได้ผลลองดูก่อนว่าจะได้หรือไม่ เข้าใจไหมครับช้าๆทีนะครับจับมือใหม่ครับเนี่ยเขาจับมาเขาตบว่า เนี่ยอันนี้แค่ธรรมชาติของเราไม่เอาใหม่ครับก้าวหาก้าวก็หาเลยโน้มตัวก็หาครับก้าวลงพอก้าวเสร็จตบมือเนี้ยลงที่แขนเขาเพื่อปัดการเกะกะเราปัดลงแล้วตีสองไปที่ แค่นั้นธรรมชาติเลยลองทำท่าลงปัดเลยนะ เป็นธรรมชาติได้ฝึกโอเคพอได้ดีแล้วพยายามแบบไม่รับและก้าวเข้าหาเลยนะให้ได้นะครับลองก้าวเข้าหาดู ลองต่อเนื่องครับ9 1และ2และ3และช้าๆก่อนก็ได้ครับ โอเครู้ท่าทางพอได้เอาลองทำอย่างเร็วๆสิ มี เฮ้ยเอฟเฟกต์เราดีขึ้น โอเคถือว่า มีพรสวรรค์ดีใช้ได้ เร็วกว่านี้ได้ไหมครับขอกระชับอีกทีนะครับ นะก็ธรรมดาพอเราฝึกตื่นเต้นก็เป็นอย่างนี้หลุดมั่งขออีกทีนึงขออีกทีนึง ชัดเลยครับ ดีขึ้นครับเนี่ยถือว่าใช้ได้ครับอย่างเงี้ยถ้าฝึกซ้ำๆต่อเนื่องแบบนี้นะมันจะชำนาญขึ้นยิ่งมีคู่ฝึกนะครับยิ่งดีเลย แล้วคุณตีให้แม่นจุดรับรองคุณได้ผลเราไม่เจ็บตัวอันนี้เป็นวิธีหนึ่งที่ง่ายขึ้นนะครับ ครับก็เมื่อกี้ที่น้องเก๋ทำก็ดีและกระชับขึ้นแล้วก็เรียนรู้ได้เร็วมากตั้งแต่ปัญหาคือพลังความแรงระยะต้องฝึกอีกนะครับวิธีการฝึกมีมากมายนะครับถ้ามีคู่อันนี้สอนที่ว่าวิธีการฝึกเราเอาเป้ามาเดี๋ยวคุณลองดูนะครับให้เก๋เป็นแบบนะครับ ครับก็ระหว่างการฝึกก็ใช้วิธีอย่างเงี้ยให้เขาให้คู่ฝึกมายืนเรายืนเตรียมพร้อมไว้ก่อนยืนตั้งเป้าไว้ ยืนจากธรรมดาได้ก่อนเข้าที่อย่างเงี้ยยืนตรงนะครับแล้วปลายที่เราพร้อมการก้าวคือก้าวไปพร้อมทิ่มเลยครับทิ่มปั้งแล้วก็ตบลงให้แม่นะวิธีการคือก้าวส่งแรงไปจากไหล่จากศอกให้คมและแรงหนักจากตัวเราทั้งหมดให้ก้าวทิ่มไปเลยครับแล้วก็ปั้ง เกิดการดีครับเนี่ยใช้แรงเหวี่ยงที่ตัวเรานะครับมาเดี๋ยวลองเล่นสิ ดีอีกทีครับ ทำไมครับให้แม่นกว่าเขาครับ ทีนึงอีกทีนึง โอเคครับนะครับเนี่ยฝึกซ้ำๆอย่างนี้อย่างน้อยฝึกทั้งซ้ายทั้งขวายิ่งดีได้ฝึกสองด้านสองด้านไม่รู้ว่าผู้ร้ายจะมาด้านไหนนะครับฝึกไว้นะครับในวิธีการฝึกเนี่ยเราฝึกประจำให้เกิดพลังนะครับเกิดความแม่นยำนะครับแล้วก็เกิดทักษะที่ดีขึ้นนะครับพอใช้งานมันออโต้ก็จะดีขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าใครสนใจการฝึกแบบนี้นะครับไม่มีคู่ซ้อมหรือไม่เข้าใจการซ้อมคุณมาที่บ้านเราได้ที่ GCS บ้านครูแปงสาขาวัดต้นสุขแอเวนิวนะครับก็ถ้าสนใจรายการนี้นะครับชอบวิธีการ สอนแบบเราแล้วบอกแบบเราก็สามารถกดติดตามช่องบ้าน kru praeng ได้ครับ ที่ ครับถ้ารายการนี้มีประโยชน์กับเรานะครับตัวเองนะครับแล้วก็เพื่อนๆฝูงก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์ให้เขานะครับได้เรียนรู้จากเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ที่บ้าน kru praeng ก็ขอลาไปแค่นี้ครับคณะเจอกันครับผมสวัสดีครับ